พี่ปื้มยาคอ นี่มันไข่ไดโนเสาร์อินโดมินัสเล็ก หรือว่าไดโนเสาร์ที่ถูกดัดแปลงพันธุกรรมเชื่อว่าโหดที่สุดดูที่สุดยา เดี๋ยวไข่แตกเดี๋ยวแม่ไดโนเสาร์มานั่นเขาอยู่ข้างใน Jurassic World The Experience Bangkok อยู่ข้างในนั้นยา โอ้เป็นไดโนเสาร์ปีกบินนี่นะ เป็นถังน้ำ
รู้ไหมน้ำปวดใส่เสื้อเลย
น้องปวดไปซื้อ
น้ำปวดไปซื้อ
อย่าบอกนะไปซื้อจากร้านนี้มาแล้ว
ใช่
โอ้โหเพื่อไปลุย Jurassic World ด้านในเลยเหรอ
ใช่
โอ้โห
นี่ชีเล็ก นี่ชีเล็ก
อุ้ยข้างในมีอินโดมินัสเล็กด้วยนะ ตัวโหดกว่าทีเล็กเยอะเลย เฮ้ยนู่นทีเล็กอยู่นู่น ทีเล็กเป่าลมเอาแล้วเขาโบกมือให้แล้วใครพร้อมที่จะไปหาเขา เฮ้ย ใครพร้อมที่จะไปหาเขา <laughs>
ไม่กล้า
นะโปรดเอาสมุดเก็บเลยนะเดี๋ยววิ่งไม่ทัน เฮ้ยเจอไข่ฟองแล้วว่า ไข่ซ่อนอยู่
เอาละ
เฮ้ยนี่ประตูลับเหรอ เหมือนจะเป็นประตูลับนะครับนี่มีไข่ฟองซ่อนอยู่ ข้างบนมีใครเห็นบ้าง กะโหลกทีเล็กหรือเปล่า นี่คือยุงนี่นะหรือว่ายุงนี่จะเป็นตัวที่สามารถทำให้ไดโนเสาร์เกิดขึ้นมาใหม่ได้ เลือดไดโนเสาร์ที่อยู่ในยุงอ่ะพี่ปื้ม ใช่ไหมครับเพื่อนๆ เนี่ยเขาเอาเลือดในตัวยุงแบบนี้มาผลิตไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ด้วยนะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jurassic World Experience เขาบอกเรือเฟอร์รี่ boarding เราต้องขึ้นเรือเหรอเนี่ย เราต้องขึ้นเรือไหมครับ
ไปสิเถอะไปเราจะขึ้นเรือกันแล้ว
เราต้องขึ้นเรือใช่ไหม เฮ้ยเราต้องขึ้นเรือเหรอเนี่ย อุ้ยเราได้นั่งเรือด้วยอ่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรือเฟอร์รี่ค่ะ สามารถจับจองที่นั่งได้ตามอัธยาศัยเลยนะคะตอนนี้เรือเฟอร์รี่ของเราเทียบท่าแล้วนะคะ
นั่งเรือเฟอร์รี่ ไปนั่งหน้ากันดีกว่า
โอเคค่ะ ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่เรือเฟอร์รี่ค่ะ แน่นอนว่าจุดหมายปลายทางของเราในวันนี้คือเกาะ Isla Nublar นั่นเองค่ะ บ้านเกิดของไดโนเสาร์ที่ทุกท่านต่างก็รู้จักกันดีค่ะ
อิสลาโนบา
ระหว่างโดยสารหากท่านใดมีอาการเมาเรือ หรือมีข้อซักถามหรือปัญหาสงสัยอะไรสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ
ใครเมาเรือครับใครรับเมาเรือบ้าง
โอเคค่ะทุกคน Are you ready?
พี่ปื้มเมาไหม
พร้อมหรือยังคะ
พี่ปื้มเมาเรือนะ
Okay. So stay alert everyone and prepare to embark. Ferry Captain, Ferry Captain, are you ready? Everyone is ready.
เขาบอกกัปตันพร้อมแล้ว
Okay, so let's go.
เฮ้ย เฮ้ย โอ้เปิดหมดเลยสว่างมากสว่างแล้ว อุ้ยนกบิน มองได้รอบๆเลยครับ
Welcome aboard. This is your ferry captain speaking. We're heading to Isla Nublar, the home of Jurassic World, where you'll see real dinosaurs and incredible attractions.
น้องโปรดน้อง โปรดนู่นอะไรความเร็วเห รอ อุ้ยเรา นั่งเรือ
Witnessing the majesty and the power of the largest, most awe-inspiring creatures
โอ้เหมือนพ่อเคยดูเลยเนาะ เฮ้ยเขาตกใจอะไรอ่ะ
ตอนนี้ดูเหมือนว่าพายุกำลังจะมานะคะ
เฮ้ยพายเรือ
นี่อาจจะ
here at
เฮ้ยฝนตก
ทำให้การเดินทาง
Jurassic World.
ฝนตก
ของเราสนุกมากยิ่ง ขึ้นก็ได้ค่ะ
The park is a technological marvel and a modern phenomenon.
โอ้
Sparing no expense, the Masrani Global Corporation has created a world-class destination resort like no other,
ฝนตกแล้วนะข้างนอกอุ้ยตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรครับ
where humans coexist with dinosaurs in complete safety.
อุ้ย
We welcome you as our guests to step into a new reality over 65 million creatures.
ปลาโลมา เอ้ยปลาวาฬ เฮ้ยเห็นฝั่งแล้วเห็นฝั่งแล้ว
This is Jurassic World.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ปลาวาฬกระโดดน้ำ
Relax, everyone. It's okay. It's just a humpback whale and poses no threat.
เฮ้ย เฮ้ยโน่นโน่นโน่นไป
Despite their size, they're friendly
วาฬ วาฬออกมา
and not aggressive to humans.
แล้วโปรดเห็นไหม
Millions of years ago, the seas were filled
มันจะออกข้างหน้าอีกไหม
น้ำอาจจะกระเด็นนิดหน่อยนะคะ
with all sorts of creatures,
เพราะว่าวาฬของเราตัวใหญ่ มากๆเลยค่ะ
including the Mosasaurus.
เฮ้ยนี่
The Mosasaurus is almost twice as big as the whale we just saw,
อุ้ยไอตัวนี้ไม่เอา อันนี้กลัว
and much more aggressive and dangerous.
เฮ้ย อย่าโผล่ออก
Well, they've been extinct for millions of years.
มานะโอ้มันใหญ่กว่าวาฬอีกนะไอตัวจระเข้ไดโนเสาร์เนี่ย
But lucky for us, the scientists at Jurassic World used DNA to recreate a Mosasaurus
โมซอรัส โมซาซาซอ รัส
that you can see in the park, safely secured in the Mosasaurus Lagoon.
มันโหดมากเลยใช่ไหมพี่ปื้ม มันกัดกินปลาวาฬได้เลยใช่ป่ะนั่นไงนั่นไงมันกินอยู่ ว้าย โหจัดอุ้ยนั่น
Will you look at that?
ไง มันกินปลาวาฬได้เลย
Looks like the storm has made for a beautiful sunset.
ครับเพื่อนๆ
And it looks like we are just about there.
เฮ้ยปิดแล้ว ปิดแล้ว
Ladies and gentlemen,
ปิดแล้ว
prepare to dock.
เรียนผู้โดยสารทุกท่านก่อนที่ทุกท่านจะลงจากเรือกรุณาตรวจสอบสัมภาระของท่านด้วยนะคะโปรดตรวจสอบสัมภาระของท่านก่อนลงจากเรือด้วยค่ะ ตอนนี้เรามาถึงเกาะ Isla Nublar เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะโอเค guys, are you ready?
เกาะ ซาลูบ้า เกาะ
Ready.
Okay, 3, 2, 1. Welcome to Isla Nublar.
อิสบานูบาไปเข้าเกาะอิสบานูบาแล้ว
สามารถดูเรือ ได้เลยนะคะ แล้วจะเจอกับ gate ทางเข้าบาร์ของเราค่ะ
ถึงเรือ
I hope you enjoy the rest of your day.
ถึงเกาะ อิสบานูบาแล้ว
บาอุบ้า
Thank you. Have a nice day.
นี่ไง
ขอให้สนุกนะคะ
Welcome to Isla Nublar
ไป
มืดหน่อยนะ ทุกคน พี่ปลื้มน้องโปรดเริ่มจะจับมือแล้วเริ่มจะอาการไม่ดีแล้ว <laughs> ว้าว เฮ้ย ไปครับเกาะอิสบานูบา น้องโปรดเริ่มกลัวยังไงอย่างนั้นแล้วโอ้ ทุกคน ตัวนี้ทุกคนมีใครรู้จักบ้าง
ยักษ์ใหญ่ใจดีของเราตัวนี้ชื่อว่าแบ็กกี้นะคะ หรือชื่อเต็มๆของเขาคือแบคคิโอซอรัสนะคะ
แบ็กกี้แบ็กกี้
ถ้าอยากเห็นไดโนเสาร์ตัวอื่นใน park ของเราอีกนะคะ ฝั่งนู้นจะมีbinocular นะคะ สามารถไปดูได้เลย
โอ้ยมีตัวเล็กด้วย มีตัวเล็กด้วย
เดินขึ้นบันไดไปดูข้างบน
โอ้ยเดินขึ้นบันไดไปข้างบนได้ด้วยอ่ะไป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  เอา นี่ไงใกล้ๆเลย แบคิโอซอรัส
Please line up for taking photo over here, please. Over here, thank you.
แบบใกล้ๆเลย
โอเคเดี๋ยวรอกันแป๊บนึงค่ะ
เจ้ายักษ์ใหญ่ใจดี
โอเค เดี๋ยวให้ครอบครัวนี้ไปก่อน
โอ้ พี่ยักษ์ใหญ่ใจดีแบรคิโอซอรัสนะครับ
ทำไมไม่เห็นหัวเขาแป๊บนึงนะ
เอาอ้าปากแล้วอ้าปากแล้ว
โอเค น้องโปรดไปน้องโปรด
น้องโปรดไม่เอา <laughs> ย่า พี่ยักษ์ใหญ่ อ้าวมีกล้องส่องด้วยนะครับเพื่อนๆส่องกัน
เฮ้ย
เห็นตัวอะไร
ไม่เห็นตัว
ส่องดีๆส่องดีๆ หันไปเรื่อยๆหันไปเรื่อยๆ เห็นอะไร
ไม่เห็นสักตัว
พี่เพิ่งบอกพี่เห็นอะไรสักตัวหนึ่ง ต้องส่องหาจุด
พ่อเราส่องดู
นั่นไง อ๋อเห็นวิวใช่ไหม เห็นวิวต้นไม้เห็นวิวภูเขาเป็นต้นตัวนี้ เหมือนกันไหม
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 เหมือน
เหมือนไหมครับ
กล้องเดียวกันด้วย
มุมกล้องเดียวกันไปดูตัวเล็กกันตัวเล็ก
ขอไปอันนั้นอ่ะ ไม่ต้องพูดมาเนี่ย อันนี้ถือ
สอง
พี่ปื้มน่ารักมาก
เห็นไหมครับ
เห็น
เป็นวิวภูเขาใช่ไหม
ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้น
โอเค บาย <laughs> น้องเบิร์ดไม่อยากใกล้ตัวใหญ่นี่ตัวนี้
ถ่ายรูปกันไหมมาถ่ายรูปกับแม่แล้ว
ตัวนี้
ไหน ไหน ไม่ได้เลย ไหน
ฮะ
ไหน
นี่เจ้าตัวนี้มันเคี้ยวหญ้าอยู่พ่อเหมือนเห็นเขาหายใจเป็นควันด้วยนะ ใช่ป่ะ เหมือนเขาหายใจเป็นควันเลยอ่ะเพื่อนๆเฮ้ยนั่นไง หายใจเป็นควันด้วย
ไปต่อไปต่อ
เหมือนจริงมาก โซนนี้เฮ้ย ชื่ออะไรอ่ะ จิงโก้เหรอ ตัวชื่อนี้ชื่อว่าอะไรพี่ปื้ม
ไม่รู้อ่ะ
ตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ ตัวหนามอ่ะตัวเขามีหนาม
โย
นี่ไง แองกิโลซอรัส
อันนี้ใช่รอไหม
ใช่ วู
พ่อโซนสี่
แองกิโลซอรัส
ไปรอโซนสี่
เฮ้ยอะไรโซนสี่ นี่โซนสอง โซนสอง อุ้ย
ไปดูใกล้ๆกันไปดูใกล้ๆกัน
อุ้ยนี่ของจริงหลุดมาในโลกของเราเหรอเนี่ย อุ้ยนี่คืออาหารเขานะครับเพื่อนๆอาหารของเขานะ โอ้ยสุดยอดเลยอ่ะดูลูกตาดิ อุ้ย น่ากลัว ดูหนามรอบตัวเขาสิครับดูหางดิหางเป็นตุ้มเลยอ่ะพี่ปื้ม การโจมตีเขาที่หางต้องฟาดรุนแรงมากๆเลยแน่เลยครับ โอ้โห ดูตาเขาได้ขยับได้ด้วยนะ โอ้ยนี่มันของจริงนี่นะที่เอามา โชว์ให้เราดู ขยับได้ทุกส่วนเลยนะครับเพื่อนๆ รอประตู4เปิดนะครับ ตอนนี้เราอยู่รอประตู4เปิดนะครับ หายไปแล้วไปแล้ว ข้างในนี้มีตัวอะไรอ่ะ ไดโนเสาร์ยังไม่โผล่ออกมาเหรอ Please respect all Jurassic มุมถ่ายรูปเหรอเนี่ย อ๋อ